ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะพัสดุกันค่ะ ตัวนี้กันเป็นรูปภาพจากกิจกรรมวันเกิดพี่แมน ธฤษณุนะคะ แล้วทีนี้เราอ่ะเป็นผู้โชคดีที่ได้รางวัลตัวนี้มานะคะ ไปเปิดดูกันเลยว่าข้างในจะเป็นรูปอะไรกันย่าโอเคค่ะทุกคนมาแกะกัน ซึ่งมันก็อารมณ์ใหญ่อยู่นะ ประมาณ เอ สาม ได้ จะแกะตั้งแต่ตรงไหนดี แกะตรงนี้ก็แล้วกันไปนะคะ นี่เราจะได้เป็นรูปอะไรกันนะทุกคนว้าว <gasps> นี่นะคะทุกคน เฮ้ นี่ค่ะทุกคน รูปนี้หล่อมาก เสื้อดำน่าจะเป็นงานกาแฟอยู่ที่ไอคอนสยามที่ไปออกงานกับน้องเบนแน่นอน เออ ฉันจำได้ แล้วนี่ทุกคน นี่ เราได้เป็นลายเซ็นมาด้วยค่ะ โอ้โห หล่อมาก คุณทิสนุกค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาแกะพัสดุให้ทุกคนดูว่าเราได้อะไร เป็นยังไงนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาดูแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามหรือไม่ก็รอติดตามคลิปต่อไปกันนะคะ ว่าเราจะทำอะไรวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย